วัดพระใหญ่เล่อซาน เป็นวัดที่มีพระพุทธรูปหินแกะสลักกลางหน้าผาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ที่เมืองเล่อซาน มณฑลเสฉวน บริเวณจุดบรรจบของแม่น้ำหมิน แม่น้ำชิงอี และแม่น้ำต้าตู้ เริ่มสร้างในสมัยราชวงศ์ถัง ในปี ค.ศ. 713 โดยพระภิกษุไท่ทง ได้เห็นว่าบริเวณนี้เกิดน้ำเชี่ยวบ่อย ทำให้เรืออับปาง เลยตั้งใจแกะสลักพระใหญ่เพื่อขอให้สายน้ำสงบ การแกะสลักก่อสร้างกินเวลายาวนานเกือบ 90 ปี จนแล้วเสร็จในปี ค.ศ. 803 แกะสลักจากหน้าผาหินทรายทั้งองค์ ใบหน้าสงบอิ่มเอิบ แบบศิลปะของราชวงศ์ถัง มีระบบระบายน้ำซ่อนอยู่ในหู หน้าอก หลัง และเส้นผม ช่วยป้องกันน้ำกัดเซาะยาวนานกว่า 1,200 ปี ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี ค.ศ. 1996 โดยพระพุทธรูปมีความสูง 71 เมตร ศีรษะสูง 14.7 เมตร ไหล่กว้าง 28 เมตร และนิ้วเท้ายาวกว่า 8-9 เมตร